เมื่อก่อนก็ ขอสารภาพเลยว่าไม่ชอบภาวนาสัมมาอรหังเลยค่ะ ปกติแล้วจะนั่งสมาธิโดยวิธีกำหนด ดวงแก้วองค์พระบ้าง แต่คราวนี้เนี่ยมาได้เทคนิควิธีจากการที่เข้ามา ร่วมโครงการสัมมาอรหังเมื่อเดือนธันวานะคะ ก็รู้สึกว่ามีแรงจูงใจอะค่ะ ได้ดูรายการที่พระอาจารย์เนี่ยได้เปิดให้ดูและได้เทศน์ให้ฟังรู้สึกชอบอะและอัศจรรย์ใจว่าจะจริงหรือเปล่าแต่เราไม่เสียหลายอะค่ะในการที่เราจะภาวนาสัมมาอรหังในเมื่อว่าเรานั่งสมาธิอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มเลยค่ะ คืนแรกเลย ก็ภาวนาไปตลอดเลยนะคะ ภาวนาจนหลับไปเลย แล้วเช้าขึ้นมาก็มาร่วมกิจกรรมใส่บาตร ระหว่างที่รอกิจกรรมใส่บาตรก็ อยู่ดีๆในศูนย์กลางกายค่ะก็สว่างโพลงขึ้นมาก็รู้สึกมีความสุขมากๆ จนกลับบ้านก็สัมมาอรหังตลอดนะคะคือว่าเราเข้าโครงการนี้ปกติแล้ว เราจะไม่ขยันนับอะค่ะ เรานั่งทุกวันจริง แต่บางทีก็ไม่ได้ประสบผลที่ดีทุกครั้งนะคะ แต่เมื่อภาวนาสัมมาอรหังนี่ยอมรับว่ามีสติ แล้วกับเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้สมาธิทั้งวันเลยอะค่ะ และปรากฏว่ามีความรู้สึกว่าใจเย็นขึ้น เมื่อเวลาเราที่เรามีปัญหากับคนรอบข้างหรือใครที่พูดปั๊บเราจะสัมมาอรหังตลอดเลยอะค่ะ และแม้ว่าจะขับรถไปต่างๆเนี่ยลูกจะแซวเลยว่า โอ้โหนี่ติดตลอดเลย แต่ทำให้เราดีขึ้น และคนรอบข้างก็รู้สึกว่า เรามีสติ ข้อสำคัญคือเวลาเพื่อนโทรมาหาว่าทำอะไรอยู่ บอกนับสัมมาอรหัง เพื่อนเลยบอกโอ๊ยสนใจขอเข้าโครงการเลยค่ะ และชวนเพื่อนอีก 3-4 คนเข้าโครงการนี้เลย ซึ่งพอไปชวนปกติแล้วพี่นุชเนี่ยจัด สมาธิอยู่ที่ศูนย์พรหมนาถนะคะรามอินทรา ก็มีสมาชิกเพื่อนๆก็ชอบพอมาโครงการก็จะขอชมพระอาจารย์ด้วยค่ะว่าในการจัดโครงการนี้นะคะคือเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ว่ามีหลวงพ่อมีประวัติวัดแล้วก็พระอาจารย์เทศเนี่ยทุกคนพูดเลยว่า คือท่านเทศได้คล้องจองแมทช์นะคะทำให้เข้าใจแล้วก็ชื่นชมและมีกำลังใจในการภาวนาสัมมาอรหังมากขึ้นนะคะ เมื่อพี่นุชกลับไป สมาธิที่ห้องปัญญา แล้วก็ยังกดสัมมาอรหังตลอดก็ปรากฏว่าบางครั้งความสว่างก็ขึ้นมาเองอีก และในครั้งนี้ที่กลับมาสัมมาโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งก็สว่างขึ้นมาอีกอะค่ะซึ่งนับว่าโครงการนี้มาทุกครั้งเนี่ยพี่นุชจะได้ความสุขแล้วก็ได้ ความสว่าง แล้วก็ธรรมะดีๆกลับไปทุกครั้งเลยค่ะ ซึ่งทุกคนเพื่อนๆที่มาเนี่ยชอบแล้วก็สมัครกันทุกคนเลยอะค่ะ ซึ่งดีใจมากที่พากันมาทุกคนแบบตอนแรกๆกลับไปชวนเนี่ยเขาไม่ได้มาโครงการนี้เขาก็เฉยๆอะพอมาทุกคนโอ้ฮือฮากันมากอะค่ะ และจะได้ให้เขาก็ไปชวนต่อมาด้วยค่ะ พอเข้าโครงการนี้นะคะก็จะมีการสมัครใช่ไหมคะพอกลับไปแล้วเนี่ยก็สมัครแล้วก็จะได้รหัสนะคะแล้วเราก็ จะส่งกันบ้านทุกวัน ซึ่งพี่นุชก็ส่งทุกวันนะคะ สมาชิกทุกคนก็ส่งแล้วก็โดยเฉพาะใจพี่นุชเนี่ยจะต้องให้ได้10,000ขึ้นทุกครั้ง เพราะว่าเขาบอกว่า10,000เนี่ยจะได้ผลดี พี่นุชก็ต้องให้ได้หมื่นให้ได้ค่ะหมื่นขึ้น แล้วก็พอมีเพื่อนมาเนี่ยตอนแรก ๆ ก็เขาก็ส่งมาหมื่นกว่าหมื่นกว่า แล้วก็พยายามภาวนาให้มากขึ้นมากขึ้น ก็จะเป็นอันดับหนึ่งอันดับสอง แล้วในการเนี้ยค่ะเราก็ได้ชวนเพื่อนซึ่งว่าต่อไปเข้ามาเข้าถึงกับ4-5 หมื่น ซึ่งเราก็อนุโมทนาบุญนะคะ และพอเห็นพอพระอาจารย์ทุกคนจะตั้งใจรอว่า พอส่งกันบ้านมาหมดแล้ว ก็จะรอผลสรุปอะค่ะว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการว่าอ๋อวันนี้ยอดภาวนาสัมมาอรหังที่จะบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยโอ้ได้กี่แสนกี่แสน แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ และสรุปมาทีก็จะเปรียบเทียบกับทุกชมรมอีกด้วย จะมีการสรุปว่าชมรมในอันดับไหนอันดับไหนเนี่ยค่ะอย่างเงี้ย พี่นุชอยู่ชมรมสัมมาอรหัง เวอร์พิส3อะค่ะ ซึ่งก็เป็นน้องใหม่ แล้วก็ ตีตื้นจำนวนยอดได้มาเป็นอันดับ2ด้วยอะค่ะ ทุกๆคนก็ปลื้มเพราะว่ามีส่วนในบุญนี้ ได้บูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ได้ปลื้มว่าจำนวนยอดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และนี่สมาชิกก็จะมากจนล้นและจะต้องเปลี่ยนเป็นกลุ่ม4แล้วอะค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านว่า ขอให้มาโครงการนี้นะคะ สัมมาอรหัง แล้วก็สมัครก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้มามีเวลาว่างมาสมัครเลยค่ะ แล้วเราจะมีกำลังใจ เพราะว่า ถ้าการทำอะไรเป็นหมู่คณะเนี่ยเราจะช่วยกันนะคะ ถ้าเราทำคนเดียว เดี๋ยวเราก็หยุดแล้วค่ะ เพราะรู้ตัวเองว่าไม่สามารถทำได้ทุกวัน ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ สาธุ